สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น2สูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับก็ เป็นสูตรเก่า1สูตรนะครับ แล้วก็สูตรใหม่1สูตรนะครับ ของงวดที่แล้วสูตรเก่าที่เราลงไว้นะครับก็คือสูตรนี้นะครับลงไว้เทียบชนกันที่เลข4ตัวเดียวนะครับหลักหน่วยนะครับ แต่ผลรางวัลที่ออก446นะครับ หลักหน่วยคือเลข6นะครับเลข4นี้เข้ามาที่หลัก10นะครับหลักร้อย สูตรนี้เข้ามานะครับสูตรที่เอามาชนผิดนะครับเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามนะครับกับสูตรที่เข้า แล้วก็จะมีสูตรใหม่นะครับมาเทียบชนให้นะครับ1สูตรนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เดี๋ยวเรามาดู2สูตรเทียบชนหลักหน่วยบนสูตรนี้นะครับ งวดนี้2สูตรนี้ชนกันที่ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะจับคู่กับหลัก10ที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้ดูนะครับว่า จะมีคู่ไหนที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับจากงวดที่ออก530งวดแรกนี้จะชนกันที่เลข0ตัวเดียวนะครับ0ตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามาที่หลักหน่วยบน งวดต่อมาชนกันที่เลข4กับเลข3นะครับออก453หลักหน่วยบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลข3ชนกันที่เลข2กับเลข5นะครับออก782เลข2นะครับตัวที่เข้ามา ชนกันที่เลข8ตัวเดียวนะครับออก478 8ตัวเดียวเพียวๆเข้ามานะครับ ชนกันที่เลข9กับเลข2นะครับออก812ตัวที่เข้ามาคือเลข2ชนกันที่เลข2กับเลข5นะครับกับรางวัลที่ออก202เลข2เข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้า2สูตรนี้มาชนกันนะครับก็จะชนกันที่เลข3กับเลข6นะครับ กับผลรางวัลที่ออก446นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข6 เรามาดูสูตรนะครับสูตรที่1นะครับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วสถิติจากงวดที่ออก605นะครับ เป็นตัวเลข4ตัวนะครับสูตรนี้ก็ไม่เยอะนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับ คำนวณไว้นะครับได้13นะครับ3 4 5 6นะครับ4ตัวกับผลรางวัลที่ออก4 4 6นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข6นะครับลงเทียบชนที่เลข4ตัวเดียวนะครับสูตรที่เอามาชนผิดนะครับ สูตรนี้เข้ามาเราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาเป็นแนวทางต่อนะครับ ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลัก10บนนะครับตัวแรกและก็หลัก หน่วยล่าง หลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ หลัก10บนนะครับเลข4หลักหน่วยล่างก็เลข4นะครับ หลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่2นะครับหลักร้อยเลข2หลักสิบเลข7 4บวก4เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก7เป็น17นะครับได้เลข7เพิ่มไปนะครับสูตรนี้ ก็จะเป็น8 9 0 1 พย66นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ4ตัวนะครับ สูตรที่2นะครับ สูตรที่2ก็ เข้ามาจากงวดที่ออก530นะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับ งวดแรก9บวก9เป็น18 18บวก6เป็น24 24บวก7เป็น31นะครับ31บวก6เป็น37นะครับได้เลข7สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ4ตัวเหมือนกันนะครับ7036นะครับ กับผลรางวัลที่ออก530นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข0บวกกันแล้วนะครับได้4703นะครับออก53 453นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข3บวกกันแล้วนะครับได้2581นะครับกับผลรางวัลที่ออก782เลข2นะครับเข้ามา บวกกันแล้วนะครับได้2581นะครับกับผลรางวัลที่ออก478เลข8เข้ามา 9258นะครับกับผลรางวัลที่ออก812ตัวที่เข้ามาคือเลข2บวกกันแล้วนะครับได้9258นะครับกับผลรางวัลที่ออก202เลข2นะครับเข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับ7บวก7เป็น14 14บวก2เป็น16 16บวก5เป็น21 21บวก6เป็น27นะครับได้เลข7เพิ่มไปทีละ3แต้ม7036นะครับกับผลรางวัลที่ออก466เลข6นะครับเข้ามา ของงวดนี้นะครับ9บวก9เป็น18 18บวก4เป็น22 22บวก8เป็น30 30บวก6เป็น36นะครับได้เลข6เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับก็จะเป็น9 9เพิ่ม3เป็น12นะครับ12เพิ่ม3เป็น15 6 9 2 5 1 พย66จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ4ตัวก็ไม่เยอะนะครับถ้าไปต่อก็ เทียบชนกันแล้วก็ชนกันที่ตัวเดียวนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักแสนนะครับตัวแรกบวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็ หลักร้อยบนนะครับแล้วก็หลักหน่วยของ เลขหน้าครั้งที่1นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ ตัวเดียวที่ชนนะครับ เลข7ไม่มีนะครับเลข8ไม่มีนะครับมีเลข9เลข0ไม่มีนะครับ ชนกันที่เลข9ตัวเดียวนะครับงวดนี้9ตัวเดียวเพียวๆนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับ1พย66จะมาหรือไม่นะครับ9ตัวเดียวนะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยบนนะครับ จะมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับ กับ หลัก10นะครับ ที่ลงให้ก่อนหน้านี้นะครับ 2สูตรเก่าเทียบชนนะครับหลัก10บนนะครับชนกันที่3 4 6นะครับ จับคู่กับ หลักหน่วยสูตรนี้นะครับ3 4 6นะครับหลักหน่วย9ตัวเดียวนะครับ จับคู่ก็3 9 4 9 6 9นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับการตัดสินใจก็ ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ มันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับ ลองพิจารณาดูนะครับหลักหน่วยนะครับ9ตัวเดียวนะครับ2สูตรนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ